เอามือมาวางซ้อนกันแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อจะได้ให้เห็นแบบมือทั้งคู่แล้วก็มีสร้อยอยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักเนาะแต่พอถ่ายเสร็จแล้วน้องเก่งก็หันไปถามคำถามที่ทำให้พี่เพชรสะอึกก็คือผมโพสต์รูปนี้ลงโซเชียลไม่ได้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวขาเมาส์นิยายทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง catleenนักเล่าเรื่องนะคะ คราวที่แล้วเราได้รู้ว่าความซนของน้องเก่งนี่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆ เขาเปิดใจกันแล้ว แล้วพวกเราจะฟินกันขนาดไหนไปติดตามเลยค่ะ นิยายแบบเต็มเรื่องหาอ่านได้ที่เมป ReadAWrite และธัญวลัยค่ะ เพื่อนๆไปกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะ
เวลาผ่านไปเดือนครึ่งในที่สุดน้องเก่งก็ได้ถอดเฝือกค่ะและวันแรกที่กลับบ้านหลังจากถอดเฝือกมันก็ต้องมีของขวัญเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งพี่เพชรก็เตรียมไว้ให้พาน้องกลับบ้านบอกให้ปิดตาอย่างดีแล้วก็ยื่นของขวัญพอน้องเปิดตามาเห็นของขวัญเท่านั้นแหละขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นเลยเพราะของขวัญที่ว่าก็คือไม้ม็อบผูกโบค่ะพร้อมกับประโยคที่บอกว่าหามึงปกติแล้วก็ช่วยกูทำงานบ้านตามตารางที่วางไว้ด้วยเดือนครึ่งที่ผ่านมากูทำเองทุกอย่างกูเหนื่อย น้องโมโหจับไม้ม็อบมาเคลี้ยงลงพื้นเลยแล้วก็แบบพูดภาษาพ่อขุนกับพี่เพชรเลยทั้งที่ปกติพี่เพชรจะห้ามใช่ป่ะก็บอกว่าเชี่ยไอพี่เพชรมึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ยทำอะไรโรแมนติกหวานๆหน่อยไม่ได้หรือไงกูรักมึงแทบตายกลับมาได้อะไรหายป่วยกลับมาก็ใช้กูทำงานบ้านเลยเหรอโมโหมากน้องโมโหสุดๆแต่ในความโมโหนั้นเธอได้ยินคำไหนหลุดออกมาไหมคือน้องเผลอสารภาพรักไปแล้วจ้าอีพี่ก็แบบยืนยิ้มเลยเออน้องก็อายมวนต้วนเลยทีนี้รีบเดินหนีเข้าห้องตัวเองปิดประตูดังปังคือเรื่องนี้มันจะเหมือน slice of life นิดนึงนะเพราะว่าตอนอยู่เมืองนอกเขาก็จะเล่าชีวิตแต่ละวันเรื่องสารภาพรักจบไปใช่ไหมน้องเก่งก็อยากจะทดแทนบุญคุณพี่ค่ะก็เลยมาชวนพี่บอกว่าไปอาบน้ำกันอีพี่เพชรก็แบบว่าอาบน้ำให้มึงมาเดือนครึ่งละตอนนี้มึงหายดีแล้วยังจะให้กูอาบให้อีกเหรอคือเอาเข้าจริงนะอีพี่เพชรมันก็ไม่หวานเลยนะขนาดเป็นแฟนก็ยังจะพูดกูมึงอย่างแรกอย่างที่สองก็ยังแบบคุณตีนตลอดอะแต่น้องเขาบอกว่าเอ้ยผมมาเป็นคนรู้คุณคนรู้สึกขอบคุณมากๆที่พี่เพชรอาบน้ำให้เพราะฉะนั้นครั้งนี้จะตอบแทนด้วยการอาบน้ำให้พี่เองที่พี่เพชรฟังแล้วแบบหวั่นใจบอกว่ากูขอปฏิเสธได้ไหมคิดในใจว่ามีทีนี้กูรู้สึกว่ากูไม่ปลอดภัย แต่ก็นะพี่เพชรก็คือพี่เพชรขัดใจน้องไม่ได้ค่ะสุดท้ายก็มายืนให้น้องอาบน้ำให้อยู่ดีแล้วพอจะเริ่มลงมืออาบน้ำอีพี่น้องก็บอกว่าผมจะนุ่มนวลกับพี่นะครับว้ายตกลงใครพระเอกใครนางเอกเนี่ยใครโพซ้ายใครโพขวาเอาเป็นว่าทางหลังจากนี้คือเล่าไม่ได้แต่ก็คือหวานแล้วบอกเลยว่าน้องสนมากคือต้องบอกว่าความรักของทั้งคู่ตอนนี้กำลังเบ่งบานแต่ว่าความเบ่งบานไม่มีใครรู้รู้กันแค่สองคนก็คือหนึ่งก็อ พี่เพชรก็ไม่ได้อยากจะเป่าประกาศด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาใจแฟนเด็กด้วยการจองที่พักไปเที่ยวจะไปเล่นสกีกันคือต้องบอกก่อนว่าออร์แลนโดเนี่ยถือว่าเป็นรัฐทางใต้นะคะไม่มีหิมะตกนะรัฐเนี้ยเขาก็ต้องขับรถข้ามรัฐไปเที่ยว snow resort ก็คือเป็นรีสอร์ทที่มีลานสกีให้เล่นซึ่งไปเล่นสกีมันก็ต้องไปเล่นหน้าหนาวใช่ไหมล่ะและหน้าหนาวคืออะไร winter break ค่ะโรงเรียนหยุดทีนี้นักเรียนไทยมันก็จะหยุดกันหมดแล้วพอถ้าเรารู้ว่ามีหนึ่งกลุ่มที่จะไปเที่ยวไหนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเออไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยประเด็นที่เขาอยากจะไปหวีดกันสองคนหนึ่งเหตุผลที่สองคือไม่มีใครรู้เรื่องความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมก็สองคนต้องแอบไปเที่ยวกันจ้ะก็ขอเล่าแบบข้ามๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีแต่ฉากหวานๆนะก็เอาเป็นว่าเขาไปเที่ยวกันแล้วที่ snow resort นี้ก็คือสวีทหวานกันมากความรักแบบเบ่งบานสุดๆแบบว่าอ่านแล้วก็เขินนะ winter break จบลงมหาวิทยาลัยก็เปิดเทอมเรานักศึกษาชาวไทยก็ไปเรียนกันตามปกติถึงเวลาพักเบรกก็มากินข้าวกลางวันที่ประมาณว่าเป็น canteen อะเนาะทีนี้พี่เพชรเขาก็ไปกินของเขาคนเดียวแต่ระหว่างที่นั่งกินอยู่นั้นเขาก็เห็นกลุ่มนักศึกษาสาวๆลุมล้อมเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงอาหารจ้าพี่เพชรก็ตังหงิดเลยค่ะน้องเก่งของเรามีสาวๆลุมล้อมจ้ะพี่เพชรก็เลยนั่งพิจารณาเลยนะเขาก็ไม่ได้หืออืออะไรตอนแรกเขาก็นั่งมองอย่างเดียวแล้วเขาก็เออว่ะเพิ่งตระหนักได้ว่าแฟนตัวเองอ่ะมีภาพลักษณ์ที่แบบสาวๆชอบขาวสูงเป็นตี๋หล่อสะอาดสะอ้านแต่งตัวดีคือมีครบทุกอย่างพี่เพชรก็เพิ่งมาระลึกได้ว่ากูต้องสู้กับสาวๆพวกนี้เหรอเนี่ยอารมณ์ครุกรุ่นมันก็ลอยขึ้นหัวมาเลยแล้วก็ส่ง message เข้าเข้าโทรศัพท์น้องไปบอกว่ากลับไปคุยกันที่บ้านโอ้ยมันแบบมันเป็นประโยคสั้นๆที่ดูแบบเด็ดขาดอยู่นะแล้วพอน้องเก่งได้รับข้อความปุ๊บก็ตกใจไงเงยหน้าขึ้นมาแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สบตาพี่เพชรที่นั่งอยู่ห่างๆสีหน้าตกตะลึงตกใจก็ยิ่งทำให้พี่เพชรเข้าใจผิดว่าอ๋อนี่มึงตกใจที่กูจับได้ว่ามึงมีกิ๊กใช่ไหมไอพี่เพชรนี่มันฉันว่ามันโบ๊ะบะพอตอนเย็นเท่านั้นแหละน้องเก่งก็รีบกลับบ้านเลยมาแบบโกรธอะไรอะไรเงี้ยก็งอแฟนเขาก็ไปอ้อนไปงอพี่เก่งก็ทำปั้นปึงแบบว่าไม่ต้องมาง้อไม่ต้องมาพูดแบบอะไรเงี้ยเห็นนะว่าอยู่กับสาวๆน้องก็บอกว่าเอาแบบไปเรียนนะมันก็ต้องสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมห้องจะได้ช่วยเหลือกันเรื่องเรียนพี่เพชรก็งอนบอกว่าเออมึงก็ไปสร้างความสัมพันธ์เลยไม่ต้องมาสนใจกูข้าวมื้อนี้เย็นนี้ก็ทำกินเองนะกูไม่ทำให้หรอกงอนขนาดนี้คิดดูเก่งก็แบบว่าอ้าวแล้วพี่แบบจะปล่อยให้เด็กน้อยตามดำๆหิวข้าวหรออะไรอย่างเงี้ยเออพี่บอกก็ไปอ้อนสาวๆของมึงนั่นน่ะไปขอข้าวเขากินไม่ต้องมายุ่งกับกูขี้งอนมาก น้องก็บอกว่าไม่มีมีที่ไหนเราไม่เคยเป็นผู้หญิงอะไรที่ไหนเลยเนี่ยผมแบบมีใจให้พี่คนเดียวหลงพี่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละใช้ลูกอ้อนงอเข้าไปและอีพี่เพชรมันรอดไหมล่ะมันก็ไม่รอดไงคือไม่ต้องอ้อนมากก็ไม่รอดอยู่แล้วอันนี้ยิ่งอ้อนยิ่งไม่รอดจ้ะจากตอนแรกที่ปากแข็งว่าจะไม่ทำอาหารเย็นให้สุดท้ายก็บอกน้องไปนั่งรอเดี๋ยวทำให้กิน ให้น้องเก่งเอาพี่เพชรอยู่หมัดงานนี้ไม่รู้ใครคลั่งรักกว่ากัน และพี่เพชรก็ไปสั่งทำของขวัญเป็นสร้อยข้อมือ เขียนคำว่า love อยู่ข้างหน้า L O V E เนาะแต่ถ้ากลับเข้ามาด้านในอ่ะมันจะมีตัวอักษรย่อชื่อของเพชรกับของเก่งอยู่ แต่ไม่ได้อยู่คู่กันนะ คือสร้อยที่เป็นของเก่งอ่ะจะมีตัวอักษรว่า P apostrophe S ก็คือบอกว่าเป็นของพี่เพชรอยู่ ถ้าเป็นสร้อยของพี่เพชรก็จะมีตัว K apostrophe ก็คือแปลว่าของเก่งอยู่นึกออกปะคือเขาสลับกัน ทีเนี้ยเขาก็จะทำเซอร์ไพรส์น้องใช่ไหมล่ะ พอน้องได้ของขวัญน้องก็คือแบบปลื้มปิ่มมาก ดีใจมาก ก็คือแบบโหยิ้มน้ำตาลื้นเลยอะดีใจสุดๆ แล้วก็ขอให้พี่เพชรใส่ แล้วตัวเขาก็ใส่ แล้วก็เอามือมาวางซ้อนกันแล้วก็ถ่ายรูป เพื่อจะได้ให้เห็นแบบมือทั้งคู่แล้วก็มีสร้อยอยู่อะไรเงี้ย มันก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักเนาะ แต่พอถ่ายเสร็จแล้วน้องเก่งก็หันไปถามคำถามที่ทำให้พี่เพชรสะอึกก็คือผมโพสต์รูปนี้ลงโซเชียลไม่ได้ใช่ไหมคือความสัมพันธ์เขายังไม่เปิดเผยไงพี่เพชรเขาก็รู้สึกผิดแหละ เขาก็เลยบอกว่าเออขอโทษนะ แต่ว่ารูปเนี้ยมันดูรู้ว่าเป็นมือผู้ชายทั้งคู่ พี่ไม่อยากให้มีคนมาตั้งคำถาม ซึ่งแน่นอนว่าน้องก็หน้าหงอยไปเลยแหละ แต่ว่าพี่เพชรเขาก็ปลอบใจว่าเออเก่งส่งรูปนั้นให้พี่หน่อยสิพี่ก็จะเก็บไว้ดู แล้วก็ปลอบใจน้องด้วยว่าเอางี้ไหมให้ถอดอ่ะแล้วก็เอาสร้อยอ่ะมาวางไว้ข้างๆกัน แล้วก็ถ่ายรูปแต่สร้อยไงเก่งเขาก็โอเคกับมุกนี้ เขาก็เลยโพสต์รูปสร้อยลงโซเชียล แล้วก็เขียนว่า my best present ever ก็คือแปลว่าของขวัญที่ดีที่สุดเท่าที่เคยได้รับมา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็แท็กรูปนี้ให้พี่เพชรไม่ได้ ซึ่งพี่เพชรก็ได้แต่พูดว่าขอโทษนะ พี่ขอโทษ น้องก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาเข้าใจ ในมื้อเย็นวันนั้นเพชรกับเก่งไม่ได้กินข้าวแค่สองคน บ้านของเขาต้องต้อนรับพี่โทนเพื่อนมาขออาศัยอยู่ด้วยประมาณอาทิตย์หนึ่ง เออทีเนี้ยก็สังเกตเห็นสองคนใส่สร้อยข้อมือไง เพราะว่ามันเพิ่งได้วันแรกใช่ป่ะเขาก็คิดว่าใส่อยู่บ้านไม่เป็นไร พี่โทนเห็น พี่โทนก็แซวว่า เอ้ย เบื่อคนมีความรัก อิจฉาเว้ย อะไรอย่างงี้ แซวเพื่อน ทีเนี้ยพอเก่งอ่ะเขาไม่รู้ว่าพี่โทนรู้แล้ว ก็ตกใจ แล้วทีนี้เพชรเขาเป็นคนอธิบายเองแล้วว่าเออโทนรู้แล้ว แล้วก็หันไปด่าเพื่อนว่าอยู่บ้านกูนอนบ้านกูแดกข้าวบ้านกูก็อย่าเยอะแดกแดกเข้าไปอาจจะได้ไม่ต้องว่าง ไม่ต้องมาสนใจพวกกูนักอะไรอย่างนี้ด่าเพื่อนไปหนึ่งกลุ่มโทนก็บอกรู้แล้วแค่แซวเล่นเฉยๆแต่คำทักของโทนน่ะไม่ได้มีผลกับน้องเก่งนะมีผลกับตัวเพชรเองเพราะพอเขาอยู่ในห้องกันสองคนใช่ไหมอ๋อต้องบอกก่อนว่าโทนอะมานอนที่บ้านเนี่ยคือเพชรอะก็ยกห้องตัวเองให้โทนนอนเนี่ยพี่เพชรก็มานอนกับน้องเก่งที่ห้องเดียวกันแล้วพออยู่ในห้องเนี่ยเขาก็ถอดสร้อยวางเอาไว้ที่หัวเตียงใช่ป่ะแล้วพี่เพชรอะเขายืนมองสร้อยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเพราะว่าเหตุผลที่ทำสร้อยเพราะอะไรเพราะว่าหึงที่น้องมีสาวๆมารุมล้อมก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเจ้าของแล้วนะนึกออกไหมก็คือไปพูดง่ายๆว่าให้น้องใส่สร้อยจะได้รู้ว่ามีแฟนแล้วคนอื่นจะได้ไม่เข้ามายุ่งก็เป็นการแบบเหมือนผูกน้องเอาไว้กับตัวแต่ตัวเอง กลับให้ความชัดเจนกับน้องไม่ได้เขาเอาเข้าจริงอะเราเรียกเขาว่าแฟนหลายรอบนะแต่ความเป็นจริงเขาไม่เคยขอเป็นแฟนนะแง่ของความสัมพันธ์อะใช่เหมือนเขาเป็นแฟนกันแต่ในแง่ของคำจำกัดความอะไม่ใช่เขายังเรียกกันว่าแฟนไม่ได้เพราะว่าพี่เพชรอะไม่เคยขอน้องเก่งเป็นแฟนเลยสักครั้งพวกเธออาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมพี่เพชรต้องเป็นขนาดนี้ก็คือเขามีความกังวลอยู่ในใจมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขากับการที่เขาชอบผู้ชายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าสังคมของเพื่อนเขาเนี่ยจะยอมรับกันได้จริงหรือเปล่าหรือว่าแม่เนี่ยจะยอมรับได้ไหมอันเนี้ยคือเขายังเป็นปมในใจเขาเองที่เขากังวลเขาก็เลยไม่กล้าเปิดเผยและกลับกลายเป็นว่าเป็นน้องเก่งที่เข้ามาปลอบใจเขาบอกว่าไม่เป็นไรผมไม่ได้โกรธนะผมเข้าใจพี่เพชรก็ได้แต่แบบว่าพี่ขอโทษพี่ขอโทษแล้วก็ร้องไห้คนที่ร้องไห้คือพี่เพชรโธ่แล้วน้องเก่งก็มาปลอบกอดแล้วก็บอกไม่เป็นไรผมเข้าใจไม่ต้องร้องแล้วนะครับคนดีของผมโอ้ยน้องเก่งแสนดีขนาดนี้และการโพสโซเชียลของเก่งก็ทำให้เดอะแก๊งบ้านพี่เพนเห็นจ้ะครั้งต่อมาที่มีนัดกินข้าวกันก็มีคนมาถามเลยว่าเก่งเธอมีแฟนแล้วหรอแล้วพี่เพนก็แบบนั่นน่ะสิไหนสัญชาติอะไรมาสิเขาก็ได้แต่บ่ายเบี่ยงแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกครับแล้วพี่เพนเขาก็ติงว่าแบบสร้อยมันดูแมนไปนิดนะถ้าผู้หญิงใส่ก็คงใหญ่เทอะทะไม่เหมาะอ่ะพี่ก็เลยแปลกใจว่าเขาทำสร้อยคู่แบบนี้แล้วตัวเองจะใส่ได้หรอเขาก็เลยตอบไปว่าเขาเป็นคนทำให้ผมเขาจะใส่หรือไม่ก็แล้วแต่ผมชอบผมก็จะใส่ครับแต่แล้วอุปสรรคความรักก็ไม่ได้มีแค่เรื่องที่ปกปิดเท่านั้นจำได้ไหมตอนต้นเรื่องที่เราบอกว่าให้ขีดเส้นใต้ชื่อคนที่ชื่อแนนอะจ้ะคนนั้นละจ้ะไปหาพี่เพชรที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งวันที่ไปหาเนี่ยพี่เพชรเขาไม่อยู่แล้วเก่งอยู่เก่งเขาก็เลยบอกว่างงว่ามาทำไมแนนเขาก็บอกว่าเนี่ยมาหาพี่เพชรเออเก่งก็ถามว่ามีธุระอะไรหรอแนนเขาก็บอกว่าธุระอะไรแล้วทำไมต้องบอกนี่มันเรื่องส่วนตัวของเรากับพี่เพชรแหมผู้หญิงร้ายยะแต่ลูกเราร้ายไม่แพ้กันก็สวนไปเลยเพราะว่าแนนนะเขาเคยมีประวัติว่าเขาอะอยากจะจีบพี่โทนไงพี่โทนเขาไม่สนใจเขามีคนอื่นแล้วเออเก่งเขาก็เลยสวนออกไปเลยว่าอย่าบอกนะว่าเธอพลาดเป้าจากพี่โทนแล้วก็ตอนนี้จะมาเล็งพี่เพชรแทนสำทับไปอีกว่ามันน่าเกลียดไปไหมเขารู้กันทั้งออร์แลนโดแล้วว่าแนนเคยชอบพี่โทนแถมยังแย่งชิงกับคนอื่นด้วยซ้ำพอคนนั้นไม่ได้ก็เบนเข็มมาที่คนนี้หรอพี่เพชรเขาก็รู้อย่างนี้เขาจะยอมรับเธอหรอเป็นเราเรายังไม่เอาเลยแดงใช้ได้อยู่นะเด็กคนนี้แนนก็บอกเลยว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเราเราจะทำอะไรมันก็เรื่องของเราเก่งเขาก็เลยบอกว่านี่เรากำลังเตือนแนนด้วยความหวังดีนะกำลังบอกแนนว่าผู้ชายเขาคิดกันยังไงหรืออยากเป็นขี้ปากคนล่ะแล้วก็พูดว่าเนี่ยยังไงพี่เพชรก็ไม่อยู่อยู่แล้วไม่ถ้าไม่มีธุระอะไรก็เชิญกลับไปได้แล้วไล่เลยผู้หญิงก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะเออจะขอเบอร์พี่เพชรกับเก่งเธอไม่รู้ซะแล้วว่าเธอขอกับใครเก่งเขาบอกว่าไม่ให้ให้ไม่ได้อยากจะได้ก็ไปขอเจ้าตัวเองในใจก็คิดว่าไอพี่เพชรถ้ารู้นะว่าแนนได้เบอร์ไปแล้วก็มึงได้เจอกูแน่ร้ายอ่ะ น้องไล่ผู้หญิงกลับไปได้ครั้งหนึ่ง แต่ผู้หญิงเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะจ๊ะ เขาตามไปหาพี่เพชรที่มหาวิทยาลัย เก่งเดินออกจากห้องสมุดจะไปที่จอดรถเพราะตั้งใจจะกลับบ้านแล้วไง แล้วก็เหลือบตาไปเห็นแนนกับพี่เพชรคุยกันอยู่ ก็เลยต้องเดินเข้าไปแสดงตัวค่ะ เข้าไปถึงก็ถามเลย พี่เพชรจะกลับบ้านหรือยัง กลับด้วยกันไหม แล้วก็ทำทีเป็นเหลือบไปเห็นแนน แล้วแล้วก็เลยบอกว่า อ้าว เรียนเสร็จแล้วไม่กลับบ้านหรอ ทำไมยังอยู่แถวนี้อีกล่ะ แนนก็ตอบว่าก็มีธุระจะคุยกับพี่เพชร อยากปรึกษาอะไรหน่อยก็เลยรอเจอ แล้วคุยธุระเสร็จหรือยังล่ะ พี่เพชรเขาก็ต้องกลับบ้านเขาเหมือนกัน กันท่าแทนแนนก็บอกเลยว่าแล้วเก่งเป็นอะไร พี่เพชรเขาจะกลับ เขาก็บอกเองได้ ไม่ต้องให้เก่งมาบอกแทนหรอก อีกอย่างจะมาเรียกพี่เพชรกลับบ้านทำไม พี่เขามีจักรยานกลับของเขาเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งรถเก่งสักหน่อย ตัวเองเรียนเสร็จก็กลับไปใช้เวลาอยู่กับแฟนสิ จะมายุ่งเรื่องคนอื่นทำไม น้องเก่งฟังแล้วก็แบบ กูกำลังเรียกแฟนกูกลับบ้านอยู่นี่ไง อันนี้คิดในใจ พี่เพชรเริ่มเห็นการประฝีปากกันแล้วก็ต้องหยุดค่ะหันไปบอกน้องแนนว่า เออ เดี๋ยวว่ามีวันนี้คงต้องกลับแล้วมันค่ำแล้ว แล้วก็เริ่มหิวแล้วด้วย ก็เดี๋ยวต้องกลับไปทำอาหารอีกอะไรเงี้ย ไว้มีอะไรวันหลังค่อยมาคุยกันใหม่ ประโยคนี้แหละทำให้เก่งแบบหันควับไปมองเลยว่าแบบนี่ยังจะนัดมาคุยกันอีกเหรอ พอถึงบ้านเท่านั้นแหละจ้า ระเบิดลงครับเก่งถามเลยว่าแนนมาปรึกษาเรื่องอะไร แล้วพี่เพชรก็บอกว่าเขาบอกว่าน้องอยากเรียนวิศวะก็เลยมาปรึกษาเรื่องสาขาที่น่าสนใจ เก่งฟังก็รู้เลยข้ออ้าง ฟังแล้วไม่รู้หรือไงว่าข้ออ้าง พี่เพชรเขาก็บอกว่าพอดูออกอะไรเงี้ย เขาก็ทีนี้เก่งก็ไล่เลียงเลยว่าแบบไปหากี่ครั้งแล้วไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยพี่เพชรเขาก็ตอบว่าเนี่ยก็เคยเจอกันหลายครั้ง เพราะเมื่อก่อนแนนนะคือสนใจโทนซึ่งเป็นเพื่อนกับเพชรใช่ไหมแล้วโทนกับเพชรเขาเรียนสาขาเดียวกัน คือไปหาโทนก็เจอเพชรด้วยนึกออกไหมคือก็พูดง่ายๆว่าพี่เพชรอ่ะเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยชอบโทนมาก่อนแล้วไม่ติดเพราะโทนเป็นแฟนกับคนอื่นแล้ว ก็เลยเบนเข็มมาหาตัวเองพอทีเนี้ยน้องผู้หญิงมาคุยด้วยเขาก็คือรักษามารยาทแต่ว่าสำหรับเก่งอ่ะก็คือแบบคิดในใจว่าจะรักษามารยาทอะไรผู้หญิงมาอ่อยถึงที่คุยกับเขาก็เท่ากับยอมรับแล้วใช่ไหมทำไมแค่นี้ไม่รู้เออไอ้ลูกเรามันก็หึงอะเนาะส่วนใส่พี่เพชรว่าเขามาหาพี่หลายครั้งแล้วไม่เคยคิดจะบอกผมเลยหรือไงรู้หรือเปล่าว่า สองสาม อาทิตย์ก่อนนะเขามาหาพี่ถึงที่บ้านเจอผมไล่กลับไปผู้หญิงอะไรกล้ามาหาผู้ชายถึงบ้านอยากมีผัวจนตัวสั่นหรือไงไม่ได้คนนั้นก็จะมาเอาคนนี้โอ้ยลูกเราก็ปล่อยอารมณ์เต็มที่ค่ะ
แค่ต้องซ่อนความสัมพันธ์มันก็ยากพออยู่ละ แต่นี่ยังมีคนพยายามจะเข้ามาแทรกกลางอีก เรามารอดูกันนะคะว่าน้องเก่งจะทำยังไงกับยายน้องแนนคนนี้ รอติดตามคลิปหน้าเลยค่ะแบบเต็มหาอ่านได้ที่ เมป ReadAWrite ธัญวลัยค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไปกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ ขอพูดถึงนิยายเรื่องใหม่ชื่อเรื่องเลือดแค้นตระกูลสิงห์ตอนเมียอสรพิษอ่ะพรีวิวนิยายกันนิดนึง พระเอกของเรื่องนะคะ เป็นลูกชายคนโตของตระกูลอัสลาน เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจมากในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คือลูกชายคนโตจริงๆแล้วเป็นคนรักสันโดษแต่ว่าครอบครัวอยากให้แต่งงานมีลูกสร้างทายาทให้ตระกูลก็เลยบังคับแต่งงานกับลูกสาวตระกูลผู้ดีเก่าคนหนึ่งก็คือเป็นหนี้ตระกูลอัสลานก็เลยส่งลูกสาวมาขัดดอก แต่ตัวลูกสาวอ่ะเป็นสาวไฮโซที่ไม่อยากจะต้องมาลำบากลำบนในดินแดนห่างไกลถิ่นทุรกันดารก็เลยบังคับให้น้องชายแต่งหญิงไปแต่งงานแทน น้องชายก็ไม่ได้ยินยอมแต่เพราะว่าตัวเองมาอาศัยอยู่บ้านเขาไม่ต่างกับผู้อาศัยไงเจ้าของบ้านสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำก็เลยจำใจว่าจะต้องไปแต่งงานแทน ถ้าจะว่ากันตรงๆอ่ะมันก็เป็นแผนตื้นๆเนาะเพราะว่าแค่แต่งงานก็รู้แล้วว่าวันนี้ผู้ชายแล้วมันจะรอดได้ยังไง คนเป็นพี่สาวก็เลยบอกว่าให้น้องอ่ะไปมัดใจผู้ชายเอาซี่หาวิธีมัดใจให้ได้ แล้วมันจะมีวิธีไหนล่ะ แล้วถ้าเกิดพระเอกรู้ว่าคนที่แต่งงานด้วยเป็นผู้ชายจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวสนุกๆจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้แหละยังไงก็ฝากไปติดตามนะคะ เลือดแค้นตระกูลสิงห์ตอนเมียอสรพิษโดย catleen แล้วก็ฝากอย่างสุดท้ายค่ะ ฝากกด subscribe ช่องนี้นะคะ ใครฟังคลิปเล่านิยายแล้วชอบก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คอมเมนต์ด้วยก็ดีค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ จะเมาส์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องยังไงก็ได้นะคะ แล้วถ้าใครมีเพื่อนที่ชอบฟังพอดแคสต์เพลินๆก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กัน ส่วนใครที่อยากอ่านนิยายแบบเต็มรูปแบบนะคะ อีบุ๊กโหลดได้ที่ เมป ค่ะ รายตอนหาอ่านได้ที่ ReadAWrite และธัญวลัยนะคะส่วนใครที่อยากติดตามการอัปเดตข่าวสารต่างๆ จากนามปากกา catleen นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจ เอ่อ X หรือว่า TikTok ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย